สวัสดีครับมาแจกลายเซ็นกันเหมือนเดิมนะครับชื่อเยอะเลยวันนี้นะครับ มาเดี๋ยวก็มาเลยนะครับชื่อแรกคุณสำเริงนะครับสอเสือ สระอำนะครับสระเอนะครับรอเรือนะครับจบด้วยงองูนะครับคุณสำเริงประมาณนี้นะครับต่อไปคุณสังเวียนนะครับสอเสือก็เหมือนกัน แล้วก็งองูนะครับแล้วก็สระเอนะครับวอแหวนยอยักษ์จบด้วยนอหนูนะครับคุณสังเวียนประมาณนี้นะครับต่อไปคุณธีรเมธนะครับทอทง รอเรือนะครับสระเอมอม้าจบด้วยทอทหารนะครับคุณธีรเมธ ต่อไปนะครับคุณอำนวยออ่าง สระอำนะครับนอหนูนะครับแล้วก็วอแหวนนะครับจบด้วยยอยักษ์นะครับคุณอำนวยประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับคุณสุริยนต์นะครับสอเสือ รอเรือนะครับแล้วก็ยอยักษ์จบด้วยนอหนูนะครับคุณสุริยนต์ประมาณนี้นะครับต่อไปคุณมนตรีนะครับมอม้า นอหนูต่อเต่านะครับรอเรือจบด้วยสระอีนะครับคุณมนตรี ต่อไปนะครับต่อไปคุณ พรชัยนะครับคุณพรชัยพอพาน รอเรือนะครับชอช้างนะครับขึ้นไปจบด้วยยอยักษ์นะครับคุณพรชัย ต่อไปคุณชัยยานะครับสระไอ แบบนี้นะครับแล้วก็ชอช้างยอยักษ์สระอานะครับคุณชัยยา ต่อไปคุณศรีไพรนะครับสอสารา รอเรือนะครับแล้วก็สระไอพอพานจบด้วยรอเรือนะครับคุณศรีไพรประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณปรียาพรนะครับปอปา รอเรือนะครับยอยักษ์สระอาพอสำเภารอเรือจบด้วยนอนเนนกลันนะครับคุณปรียาพร ต่อไปคุณนาตยานะครับนอหนู สระอาต่อเต่ายอยักษ์สระอานะครับคุณนาตยาต่อไปคุณจุฑาทิพย์นะครับจอจาน ทอนางมนโทนะครับสระอา ลากลงไปเลยนะครับเป็นเส้นละแก้วนะครับแล้วก็ทอทหารพอพาน จบด้วยยอยักษ์กรันนะครับ คุณจุฑาทิพย์อ่าผมผิดละ ทิพย์ไม่มียอยักษ์กรันนะครับจบด้วยอ่าพอพานนะครับเอาใหม่จอจานก็ไม่สวยด้วยเอาใหม่ครับจอจาน ทอนางมนโทนะครับสระอา ทอทหารแล้วก็จบด้วยพอพานนะครับคุณจุฑาทิพย์ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับคุณสาครนะครับคุณสาครสอเสือ สระอานะครับคอควายนะครับจบด้วยรอเรือนะครับคุณสาครต่อไปคุณพลากรนะครับ พอพาน รอลิงนะครับสระอา กอไก่นะครับจบด้วยรอเรือนะครับคุณพลากร ต่อไปนะครับคุณแพรทองนะครับสระเอนะครับคล้ายๆตัวเอ็มเนาะแล้วก็ พอพาน รอเรือทอทหารนะครับออ่าง มาจบด้วยงองูนะครับคุณแพรทอง ต่อไปคุณธเนศนะครับทอทง สระเอนะครับแล้วก็นอนเนน จบด้วยสอสลานะครับคุณธเนศต่อไปคุณกิตตินะครับกอไก่ ตัวเต่าแล้วก็ตัวเต่าอีกตัวหนึ่งจบด้วยสระอินะครับคุณกิตติประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณภักจิรานะครับพอสำเภา นะครับคอควายจอจานนะครับแล้วก็รอเรือจบด้วยสระอานะครับคุณภักจิราประมาณนี้นะครับตัวนี้ใส่จุดด้วยเนาะ ต่อไปนะครับคุณอภินัทนะครับออ่าง พอสำเภานอหนูทอทหารจบด้วยทอธงกรันนะครับคุณอภินัทประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณสุกฤตานะครับสอเสือ แล้วก็กอไก่ตัวลึกนะครับ แล้วก็ต่อเต่าจบด้วยสระอานะครับคุณสุกฤตาประมาณนี้นะครับต่อไปคุณณัฐธิดานะครับนอนเนน นะครับแล้วก็ถอฐานดอดิก ไม่ใช่สิเอาใหม่ นัดแล้วก็คำว่าธิดานะครับนอนเนน นะครับแล้วก็ถอฐานทอธงนะครับใส่สระอีเลยนะครับแล้วก็มาต่อด้วยดอเด็กสระอานะครับคุณณัฐธิดา ต่อไปนะครับชื่อสุดท้ายนะครับคุณก้าวนะครับ กอไก่นะครับปึ๊บ ต่อด้วยสระอาเลยแล้วก็มาจบด้วยวอแหวนนะครับคุณ ก้าวครับผม